بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون فقد قال تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب, لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبل وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. ท่านพี่น้องมุสลิมผู้ศรัทธาทั้งหลาย หน้าที่ของเราสิ่งที่จำเป็นสำหรับเรานั้น ทุกคนนั้นจะต้องมีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็หมายถึงว่าเราต้องปฏิบัติหน้าที่ในสิ่งที่เป็นบทบัญญัติของศาสนานะครับให้ครบถ้วนสิ่งไหนที่ศาสนาใช้เราปฏิบัติสิ่งไหนที่ศาสนาห้ามเราละทิ้งสิ่งนั้นนะครับ และเราก็จะมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ยังมีความผาสุก สิ่งที่เราได้กระทำไปในโลกดุนยานี้จะเป็นผลให้เราได้รับการตอบแทนเป็นรางวัลที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้กับเราอีกครั้งหนึ่งในวันกิยามะห์นั่นเองนะครับเมื่อเราทำหน้าที่และก็ในสิ่งที่จำเป็นครบเรียบร้อยแล้วอันนั้นแหละครับ เราก็ จะพบถึงสิ่งที่อยู่ในจิตใจของเรานั้นเรานั้นจะมีความผาสุกมากน้อยเพียงใด ในช่วงนี้เราอยู่ในวันที่ยี่สิบแปดของเดือนรอญับนะครับ อีกไม่วันสองวันก็จะเข้าถึงเดือนชะบาน นะครับเพราะฉะนั้น ในเดือนชะบานนั้น มีสิ่งที่จำเป็นมีสิ่งที่เป็นแนวทางจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เราได้ปฏิบัติและก็นำมาใช้กับพี่น้องมุสลิมของเราทุกๆคนด้วยกันนะครับผม รายงานโดยท่านอาอิชะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮาได้เล่าให้เราฟังว่า การรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะซูมุฮัตตานะกูลาลายุฟติรนะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเคยถือศีลอด นะครับเคยถือศีลอดฮัตตานะกูลาลายุฟติรจนกระทั่งเราพวกเราเนี่ยได้พูดได้กล่าวกันว่า ลายุฟติรท่านนั้นจะไม่ละเว้นการถือศีลอดนะในวันในวันอื่นอีก ก็หมายถึงว่าท่านนบีนั้นจะถือศีลอดเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยๆวะยุฟติรุฮัตตานะกูลาลายะซูมูและท่านนั้นจะละเว้นการถือศีลอดจนกระทั่งพวกเรานั้นได้กล่าวว่าท่านนั้นจะไม่ถือศีลอดอีกต่อไปแล้ว นั่นก็หมายความว่าในแต่ละครั้งที่ท่านนบีถือศีลอดในครั้งนี้ท่านนบีถือศีลอดติดต่อติดต่อกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราพูดกันว่าท่านนบีนั้นจะมาอะไรจะไม่เลิก หรือบางครั้งท่านนบีเลิกเลิกซะจนเป็นระยะเวลาหลายวันจนกระทั่งพวกเราคิดว่าท่านนบีนั้นจะไม่ถือศีลอดอีกแล้ว นะครับ ท่านอาอิชาหญิงอาอิชาได้บอกต่อไปว่าได้บอกต่อไปอีกว่า วะมารอไอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันไม่เคยเห็นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นอิสตักมะลาซิยามะชะฮริกัตตุอิลลารอมฎอน คือท่านรอซูลท่านฉันไม่เคยเห็นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นถือศีลอดในเดือนใดครบตลอดเดือนนอกจากเดือนรอมฎอนเท่านั้น วะมารอไอตุฟีชะฮรินอักซรซิยามันมินฮูฟีชะบาน และท่านรอซูลศ็อลและฉันไม่เคยเห็นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นถือศีลอดในเดือนใดมากกว่าเดือนชะบานเพราะนั้นในจำนวนเดือนสิบสองเดือนนั้นท่านนบีนั้นไม่ถือศีลอดในเดือนใดมากเลยนอกจากเดือนชะบานเท่านั้นเพราะนั้นเดือนข้างหน้าอีกไม่กี่วันในเป็นเดือนชะบานส่งเสริมให้พวกพี่น้องมุสลิมผู้ศรัทธานั้นทำการถือศีลอดให้มากๆในเดือนของชะบานแต่ไม่ได้ให้ครบเดือนนะครับ ครบเดือนมีเดือนรอมฎอนอย่างเดียวคุณจะบวชถือศีลอดสิบวันยี่สิบวัน ก็แล้วแต่แต่อย่าให้ครบจำนวนเต็มหนึ่งเดือนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าท่านนบีทำไว้เป็นแบบฉบับให้เรานะครับผม ท่านพี่น้องมุสลิม ผู้ศรัทธาทั้งหลาย นะครับท่าน ในซูเราะตุนของอัลบากะเราะห์ ซูเราะตุนบากะเราะห์เป็นซูเราะห์ที่ถูกประทานลงมาที่เมืองมะดีนะห์ นะครับทั้งหมดเลยยกเว้นในซูเราะห์ที่สองร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับซึ่งลงมาที่มีนาขณะที่ท่านนบีนั้นประกอบพิธีฮัจญ์อยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นความหมายในซูเราะตุนบากะเราะห์ในห้าอายะห์แรกนั้นจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องผู้ที่มีความยำเกรงนะครับหก เจ็ดจะพูดถึงบรรดาผู้ที่ปฏิเสธพวกกาฟารู หลังจากนั้นแปด เก้า สิบเรื่อยๆไปนั้นก็จะพูดถึงพวกมุนาฟิกนะครับคราวนี้เรามาดูในห้าอายะห์แรกที่จะนำมาในวันนี้นะครับ อาลิฟลามมีมอาลิฟลามมีมเป็น ตัวโดดๆนะครับเป็นตัวเดียวตัวเดียวซึ่ง ไม่มีใครเข้าไม่มีใครสามารถที่จะเข้าใจและเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นก็ไม่ได้อธิบายถึงความหมายนะครับของตัวพวกเหล่านี้เหมือนกันเราจะพบเห็นอย่างมากมายอาลิฟลามมีมอาลิฟลามรอมีนะครับหรือฮามีมก็มีนะครับซึ่งพวกนี้นักวิชาการไม่สามารถที่จะให้ความหมายได้นะครับผม ซาลิกันกิตาบู ลารอยบะฟีฮิฮุดัลลินมุตตะกีน ซาลิกันกิตาบคัมภีร์นี้ก็หมายถึงอะไรอัลกุรอานนั่นเองลารอยบะฟีฮิไม่มีความสงสัยใดๆในนั้นเลย คัมภีร์กุรอานไม่มีข้อสงสัยใดๆนั้นนั้นเลยเพราะว่าอะไรเรายึดถือ เราคิดเรายึดถือและเป็นบทบัญญัติที่มาจากพระเจ้าอัลกุรอานนั้นมาจากพระเจ้าโดยที่อะไรให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมาทำการเผยแพร่ศาสนา ท่านนบีนั้นเป็นคนที่อะไรอุมมี่อ่านไม่ได้เขียนไม่เป็น นะครับอ่านไม่ได้เพราะนั้นเราจะมาคิดว่าหรือพวก กุฟฟาร์พวกมุชริกีนในสมัยก่อนจะมาคิดว่าท่านนบีนั้นแต่งขึ้นมาเองไม่ได้นะครับผมเพราะว่าอะไรท่านนบีนั้นเป็นคนที่อ่านไม่ได้และก็เขียนไม่เป็นด้วยเหมือนกับพวกเราเราคิดถึงตัวพวกเราแล้วกันนะครับผมพวกเราสมัยก่อนๆนู้นเป็นผู้ใหญ่แล้วภาษาไทยเรารู้แต่ภาษาอังกฤษเราไม่รู้บางคนพูดได้จริงแต่อ่านก็ไม่เป็นเขียนก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับผม ฮุดันลินมุตตะกีนเป็นคำแนะนำสำหรับบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงเท่านั้นเพราะนั้นกุรอานนั้นเป็นอะไร เป็นคำแนะนำสำหรับบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงถ้าเรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราก็อะไรต้องปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺที่ที่อัลลอฮฺนั้นได้ทรงใช้กับให้แก่เรา เรามีกุรอานกุรอานไว้มีไว้เพื่ออะไรเพื่อศึกษาเพื่อที่เรานั้นจะได้อ่านไม่ใช่มีไว้เพื่ออะไรเก็บไว้ในตู้โชว์ดูสวยงามเป็นภาษาไทยก็มีนี่บ้านกูก็มีภาษาไทยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมเอามาอ่านวันละนิดวันละหน่อยเราก็จะได้รู้ถึงความหมายของมันแล้วก็นำมาใช้นำมาปฏิบัตินะครับผม อัลลซีนะยุมินูนะบินกอยบีนะครับสำหรับผู้ที่มีความยำเกรงนั้นจะทำไงต่อครับบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่อสิ่งที่เร้นลับทั้งหลาย ศรัทธาต่อสิ่งที่เร้นลับทั้งหลายนะครับผม ก็คือการเชื่อในสิ่งที่มีอยู่ในคือการเชื่อในสิ่งที่มีอยู่ใน เอ่อคือการเชื่อในสิ่งที่ไม่อยู่ในสถานะที่เรานั้น จะสัมผัสได้ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้หรือเป็นสิ่งที่พ้นญาณวิสัยของเราอย่างเช่นอะไรศาสตร์ของอัลลอฮ์ ตัวตนของอัลลอฮ์ซึ่งเราไม่สามารถที่จะคิดได้ว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นอะไร เป็นมนุษย์เหมือนเราไหมหรือเป็นอะไรบ้าง ในซิฟาตบอกว่าอัลลอฮ์ทรงเห็นอัลลอฮ์ทรงได้ยินอัลลอฮ์ทรงเห็นอัลลอฮ์มีหูไหมไม่ใช่เราจะไปคิดยังไงไม่ได้อัลลอฮ์ทรงเห็นมีตาไหมไม่ถูกเป็นสิ่งที่เรานั้นไม่สามารถที่จะอะไร สัมผัสแล้วก็มองเห็นได้ว่าไม่สามารถจะเราไปนึกคิดได้ว่าศาสตร์ของเรานั้นเป็นอย่างไรอันนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ได้รับแต่ว่าเราเป็นมุสลิมผู้ศรัทธาเราก็ต้องเชื่อในสิ่งนั้น สิ่งได้รับอีกนะครับผมก็คือในเรื่องของมาลาอิกะห์ มาลาอิกะห์ซึ่งเป็นบ่าวของเราเราก็เชื่อว่าสิ่งนั้นมีจริง เชื่อใน เชื่อในสภาพของวันกิยามะห์ ตลอดจนการสอบสวนในกุโบร์ของมุงกัรนาเกตที่เราตายไปแล้วเราก็ต้องถูกสอบสวนในกุโบร์ก่อนนะครับผม พร้อมด้วยการตอบแทนจากอัลเลาะห์และการลงโทษจากอัลเลาะห์อันนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่อะไรที่เร้นลับนะครับผม วะยุกีมูนัสศอลาตาและสู่เจ้าทั้งหลายนั้นจงดำรงไว้ซึ่งการละหมาด ละหมาดอะไรครับ ดำรงไว้ซึ่งการละหมาดละหมาดยุมอะห์ละหมาดวันศุกร์ ละหมาดอีดได้นี่หรือละหมาดอีดสองอีด เพราะบางคนบางคนเอาแต่วันศุกร์อาทิตย์หนึ่งเอาแล้วได้ละหมาดวันหนึ่งก็ยังดีกว่าวันศุกร์ บางคนวันศุกร์ก็ไม่เอาเอาอะไรอีดได้นี่เอาอีดินฟิตรีเอาอีดินอัตฮาเอาแค่นี้เองซึ่งไม่ใช่ในความหมายของมันในคุตบะห์ในศุกร์ที่แล้ว เราจะได้ยินเรื่องอะไรครับผม เรื่องอิสราอ์วะมิฮรอด เรื่องอิสราอ์วะมิฮรอดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันเดินทางจากมัสยิดฮารอมจากนครมักกะฮ์ไปสู่มัสยิดอักซอนะครับผม เพียงช่วง หนึ่งของกลางคืนเพียงช่วงหนึ่งของตอนกลางคืนเท่านั้นเดินทางนะครับ เพราะนั้นการเดินทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เกิดขึ้นทั้งรัววันยิสด้วยอะไรวิญญาณและร่างกายด้วยนะครับผม ในขณะที่ท่านนบีในขณะท่านนบีนั้นยังตื่นนอนมีสติสัมปชัญญะ ไปในขณะที่ท่านนบีตื่นนอนไม่ได้หลับไม่ได้ฝันไปมิใช่ว่าเป็นความฝันหรือความคิดเห็นของคนบางคนบางคนไม่เชื่อ คิดว่าอะไรนบีหลับฝันไปไม่ใช่ แต่ที่อัลลอฮ์ให้นบีไปนั่นไปทั้งอะไรทั้งเรือนร่างและทั้งวิญญาณด้วยไปด้วยกัน พอไปถึงมัสยิดอักซอเสร็จ วันมิอรอคือการท่านนบีนั้นขึ้นไปสู่ฟากฟ้าชั้นบนขึ้นไปทำอะไร ไปรับบทบัญญัติของเรื่องของการละหมาดมาห้าเวลา บัญญัติห้าเวลาไม่ใช่ละหมาดวันศุกร์ไม่ใช่ละหมาดอีดได้นี่ไม่ใช่รับมาให้อะไรเรื่องของการละหมาดห้าเวลาให้มุสลิมนั้น ที่มีหน้าที่มีความจำเป็นจะต้องปฏิบัติให้ครบถ้วนตามหลักการของศาสนาในเรื่องของการละหมาดอินนัสศอลาตะกานัตอะลันมุมินีนะกิตาบันเมากูตาแต่จริงการละหมาดนั้นได้ถูกกำหนดนะในวันและเวลาของมันเพราะนั้นเราก็ต้องทำให้ครบถ้วน ที่สำคัญก็คือ การละหมาดนั้น ไม่ใช่ว่าเรา เอาเอาแต่ท่าทางหรือเอาแต่ลักษณะของมันมาทำ ศาสนาไม่ได้ใช้ให้เราทำแบบนั้นเหมือนคนมุอัลลัฟที่จะเข้ามาในศาสนาอิสลามใหม่ๆเขาก็ต้องเรียนรู้เรื่องศาสนาเขาก็ต้องอ่านเขาก็ต้องท่องจำอ่านไม่ได้เขาก็ต้องท่องจำให้ได้ ว่าในละหมาดนั้นจะ เริ่มต้นในการตักบีรจนกระทั่งเสร็จสิ้น ถึงการให้สลามนั้นต้องอ่านอะไรบ้าง อันนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็น เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับมุสลิมผู้ศรัทธาทุกคนจะต้องเรียนรู้โอเคแหละเราเรียนรู้มาแล้วเราท่องได้ แต่คนที่อยู่ข้างหลังเราล่ะหมายถึงใครครอบครัวของเราลูกๆของเราล่ะ บุตรหลานของเราล่ะได้เรียนไหม ถ้าเขาไม่ได้เรียนเขาจะทำยังไงก็เอาแต่ลักษณะท่าทางมาอย่างเดียวซึ่งอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราทุกคนนั้นจะต้องศึกษาอิหม่ามก็ต้องอ่าน คนที่เป็นผู้นำคนที่เป็นผู้นำของประเทศถ้าเป็นมุสลิมแล้วทำงานรับราชการเป็นใหญ่เป็นโตก็ต้องอ่าน เหมือนกับเราเป็นบุคคลธรรมดาเราจะเข้าพบพระเจ้าเราก็ต้องอ่าน แม้กระทั่งเราเอ่ยปากไปพูดภาษาไทยเพียงคำเดียวการละหมาดของเราเสียใช้ไม่ได้ เพราะนั้นเราต้องอะไรส่งเสริมให้ลูกของเรานั้นได้เรียนเรื่องราวของศาสนาอย่าให้อิสลามหายไป อย่าให้อิสลามหายไปไม่ได้หายไปจากที่นี่หายไปจากครอบครัวของเรา อิสลามนั้นจะหายไปจากครอบครัวของเราเพราะว่าเราอะไรเราไม่ได้อบรมเราไม่ได้ศึกษาเรื่องราวของศาสนาเอาละเราปล่อยให้ลูกเราพอเราไม่สนใจเรื่องศาสนาลูกเราไปด้วย พอลูกเราออกเป็นหลานหลานก็ลืมหมดแล้วไม่รู้ศาสนารู้แต่ว่าเป็นมุสลิมไปรับประทานหมูอย่างเดียวเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องสำหรับมุสลิมเราทุกคนนะครับเพราะนั้นการศึกษาในเรื่องของการละหมาดนั้นเป็นวาญิบสำหรับ มุสลิมเราทุกคนที่ต้องให้ลูกของเรานั้นอ่านให้ได้เขียนให้ได้ ในโลกดุนยานี้ตัวเราเองนะครับตัวพวกเราทุกๆคน บุตรหลานของเราลูกๆของเราภูมิใจในตัวเราแล้วภูมิใจไงอ่านภาษาอังกฤษเก่งอ่านภาษานู้นได้อ่านภาษานี้ได้ญี่ปุ่นได้จีนได้ ลูกพูดภาษาอังกฤษลูกภาษาจีนโอ้เราภูมิใจในตัวลูกของเราแต่เราไม่เคยได้ส่งเสริมให้ลูกของเรานั้นได้มาเรียนอะไรได้เป็นภาษาอาหรับ ภูมิใจในสิ่งที่เป็นนะเป็นโลกดุนยาแต่ในโลกของอาคิเราะห์เราไม่อะไรเราไม่ให้ความสนใจเราไม่ให้การศึกษาแก่ลูกของเรานั้นเป็นสิ่งที่ผิดเราจะมีความสุขทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ด้วยการศึกษาและก็ความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นนะครับผม ต่อมาวะมิมมารอซักนาฮุมยุงฟิกูล และส่วนหนึ่งจากที่เราได้ประทานให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเขานั้นพวกเขาก็จงบริจาคเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อะไรให้ริสกีกับเรา ให้เรานั้นได้มีทรัพย์สินเงินทองให้เรานั้นได้มีกินมีใช้เราก็ควรที่จะบริจาคสิ่งนั้นให้แก่ผู้ที่ยากไร้ไปบ้างนะครับผมลันตนาลุนบิรอฮัตตาตุงฟิกูมิมมาตุฮิบบูนไม่ใช่คุณงามความดีอะไรเลยหากว่าสู่เจ้านั้นจะอะไร ลันตนาลุนบิรอฮัตตาจนกว่าสู่เจ้าทั้งหลายนั้นจงบริจาคในสิ่งที่สู่เจ้าได้รักไปมีความรักในสิ่งนั้นก็บริจาคนะครับเมื่อเรามีกินมีเยอะแล้วเราให้ริสกีกับเราแล้วตัวเราเราให้เราก็ต้องให้กับคนอื่นไปบ้างนะครับผม ต่อมาสำหรับผู้ยำเกรงนะครับวัลลซีนายุมินูนะบิมาอุนซิลอิลัยกะวะมาอุนซิลมินกอบลิก และบรรดาผู้ที่ศรัทธานั้นต้องศรัทธาในสิ่งที่พระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานมาอย่างท่านก็หมายถึงอัลกุรอานได้ทรงประทานมาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดเราต้องศรัทธาด้วย วะมาอุนซิลมินกอบแล้วและสิ่งที่ถูกประทานลงมาก่อนจากท่านนบีมุฮัมมัดก็หมายถึงในคัมภีร์ของเตารอตก็ดีในคัมภีร์ของอินญีลก็ดีเราก็ต้องศรัทธาว่าอันนั้นมาจากพระเจ้านะครับซึ่งแตกต่างกับ พวกยะฮูดีและพวกนัสรอพวกยะฮูดีนั้นนบีมูซาอะลัยฮิสสลามถือคัมภีร์เตารอตแต่พวกนบีอีซาซึ่งนับถือซึ่งมีคัมภีร์อินญีลนั้น ต่างคนไม่ศรัทธาซึ่งกันและกันและกันนะครับ พวกของนบีอีซาวงวานของนบีบนนบีอีซาไม่ก็อะไรก็ไม่ยอมรับในนบีมูซาเช่นเดียวกันพวกนบีมูซาก็ไม่ยอมรับในนบีอีซาทั้งคัมภีร์และตัวท่านนบีนะครับแต่ว่าอิสลามนั้นไม่ใช่ลานุฟัรริกุบัยนะอะฮะดิมมินฮุมนะเราไม่แบ่งแยกกันในระหว่างพวกเขาทั้งหลาย วะบิลอาคิเราะติฮุมยูกินูและจงศรัทธาต่อวันกิยามะห์นะครับเพราะฉะนั้นจงศรัทธาต่อวันกิยามะห์ฮุมยูกินูน พวกเขาเชื่อมั่นและพวกเขาก็เชื่อมั่นนะครับผม ก็หมายถึงว่าเราก็ต้องศรัทธาต่ออัลเลาะห์เมื่อเราศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์วันที่เราฟื้นคืนชีพ ในหะดีษมีมากมายที่เราพบเห็นมังกานายุมินูบิลลาฮิวันเยามินอาคิรผู้ใดที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์แล้วก็ให้ศรัทธาต่อวันกิยามะห์ถ้าเราไม่ศรัทธาในวันกิยามะห์เราก็จะทำสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ต้องห้ามนะครับเพราะฉะนั้นวันกิยามะห์ในวันกิยามะห์นั้นจำเป็นที่มุสลิมผู้ศรัทธานั้นจะต้องเคารพต้องต้องศรัทธานะครับผม อุลาอิกะอาลาฮุดัมมิร็อบบิฮิมวะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูน ชนเหล่านั้นแหละครับ คือผู้ที่อยู่บนคำแนะนำ นะครับจากพระองค์จากพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขา วะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนและชนเหล่านั้นแหละคือผู้ที่ได้รับชัยชนะผู้ที่ได้รับความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราปฏิบัติตามในสิ่งนี้แล้วเราก็จะอยู่บนทางนำของศาสนาอิสลามนะครับผมแล้วก็เราก็จะได้รับชัยชนะเป็นรางวัลที่เรานั้น จะได้กลับไปหาอัลเลาะห์ด้วยความภาคภูมิใจนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นซูเราะตุลบะเกาะเราะห์นั้นมีความสำคัญยังไง ซูเราะตุลบากะเราะห์นั้นมีความสำคัญที่ว่า รายงานจากท่านอาบีฮุรอยเราะห์ท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าให้เราฟังว่า อันรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอลาลาตัจอะลูบุยูตะกุมกูบูลัน นะครับ สู่เจ้าทั้งหลายนั้นอย่าทำให้บ้านของพวกสู่เจ้านั้นเปรียบเสมือนกับกุโบร์ เปรียบเสมือนกับกุโบร์ ฟะอินนัลบัยตัลลซียักรอฟีฮิซูเราะตุลบะกะเราะห์ลายัดคุลุลายัดคุลุฮุลชัยฏอนนะครับแท้จริงบ้านซึ่งมีคนที่บ้านซึ่งมีคนที่อ่านซูเราะตุลบะกะเราะห์นั้น ถ้าเราเป็น ถ้าเราอยู่ในบ้านและอ่านซูเราะตุลบะกะเราะห์นั้นลายัดคุลชัยฏอนนั้นจะไม่เข้าบ้านเรา เห็นไหมฮะส่งเสริมให้เรานั้นอ่านซูเราะตุลบะกะเราะห์เมื่อเราอ่านไปแล้วบ้านไหนอ่านซูเราะห์ชัยฏอนนั้นจะไม่เข้าบ้าน เช่นเดียวกันอานัสบินมาลิกก็ได้เล่าให้เราฟังว่ากอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินนัชชัยฏอนยัครุยุมินันบัยติอิซาซามิอะซูเราะตุลบะกะเราะห์ตักเราะฟีฮิ แท้จริงชัยฏอนนั้นจะออกจากบ้านเราเมื่อใดเมื่อเขาได้ยินซูเราะตุลบะกะเราะห์ ตักเราะฟีจงอ่านซูเราะห์นี้ นะเมื่อเราไม่มีความสามารถที่จะอ่านหรืออ่านไม่ได้เพียงน้อยเราสามารถที่จะเปิดวิทยุได้ฟังได้ในซูเราะตุลบะกะเราะห์ฟังแล้วอะไรชัยฏอนก็จะไม่เข้าบ้านอันนี้อันนี้คืออะไรสิ่งที่เรานั้นได้รับจากซูเราะตุลบะกะเราะห์ถ้าเราทำแล้วก็นำมาปฏิบัติเราก็จะ ชัยฏอนนั้นก็อะไรจะไม่เข้าบ้านเรานะครับผม ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย เราเป็นมุสลิม เราเป็นผู้ที่ศรัทธา ทำยังไงที่จะทำให้ครอบครัวของเรานั้นมีความสุขนะครับผม ทำยังไงจะทำให้ครอบครัวของเรานั้นมีความสุขสิ่งที่เราขนขวายหามาได้ในโลกดุนยานี้ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองก็ดี ทรัพย์สินเงินทองก็ดี เรามีความสุขในโลกดุนยานี้เรามีเงินไปซื้อนู่นซื้อนี่ไปซื้อที่ไปซื้อบ้านไปซื้อในสิ่งต่างๆอันนั้นความสุขของโลกดุนยานี้แต่สิ่งที่เราจะเอากลับไปได้ติดตัวเราไปได้ในวันกิยามะห์นั้นคือการทำอิบาดะห์ นะครับผมเพราะฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ ในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์เช่นเดียววัตตะกูยามันตุรยาอูนะฟีฮิอิลัลลอฮิซุมมะตุวัฟฟากุลลุนัฟซิมมากะซะบัตวะฮุมลายุสลามูน สู่เจ้าทั้งหลายนั้นจงยำเกรงวันหนึ่งก็คือวันกิยามะห์ เราตายวันไหนไม่รู้ ตายวันไหนไม่รู้แต่ที่ที่รู้คือตายไปแล้วต้องไป เกิดไปไปฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งในวันกิยามะห์แน่แน่นอนเมื่อเราเป็นมุสลิมผู้ศรัทธาแล้วตายวันไหนไม่รู้แต่ว่าเราจะต้องอะไรไปรับผลงานที่เรานั้นได้กระทำไว้ในโลกดุนยานี้ในวันไหนวันกิยามะห์ ตุรยาอูนะฟีฮิอิลัลลอฮิซึ่งพวกเขานั้นจะถูกนำกลับไปยังอัลลอฮ์ในวันนั้น ซุมมะตะวัฟฟากุลุนัฟซิมมากัสบัตวะฮุมลายุสมูนแล้วแต่ละชีวิตจะถูกตอบแทนโดยครบถ้วนตามที่ชีวิตนั้นได้แสวงหาไว้และพวกเขาทั้งหลายนั้นจะไม่ถูกอาธรรม คุณทำอะไรไว้ในโลกดุนยานี้คุณก็จะได้รับผลตอบแทนอัลลอฮ์จะทรงอะไรตอบแทนให้กับเราในวันกิยามะห์เราทำอิบาดะห์ เป็นอะไรเป็นอาวุธเป็นเสบียงของเราที่จะไปพบกับอัลลอฮ์อย่างมีความผาสุกมีความสบายใจเออเราละหมาดแล้วครบแล้วทำการถือศีลอดครบแล้วลูกๆเราเราทำมาครบแล้วเราสบายใจไปพบกับอัลลอฮ์ด้วยความสบายใจนะครับผมแต่ถ้าเรา ทำมั่งไม่ทำมั่งลูกก็ไม่เอาอะไรก็ไม่เอาเราก็จะพบกับอะไร ความการลงโทษที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับเราเช่นเดียวกันนะครับตอบแทนและก็ลงโทษถ้าเราทำในสิ่งที่ ตามหลักการของศาสนาใช้เราก็ได้รับรางวัลแต่ถ้าเราฝ่าฝืนในสิ่งที่ศาสนาใช้เราก็ได้รับโทษนะครับเพราะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับมุสลิมและก็ครอบครัวของเราบุตรหลานของเราลูกๆของเรานั้นให้อยู่ในแนวทางของศาสนาเมื่อเราทำครบในเรื่องราวของศาสนาแล้วดุนยาเป็นของเรากิยามะเป็นของเราอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตมินกุลลิวะมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูวัลกอฟูรุรเราะฮีม
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุข ความเมตตา ความจำเริญจากอัลลอฮ์จงประสบแด่ท่าน